Hello, everyone.
สวัสดีเรา เอ็กซ์ ไอ ใน สามจุดสองหนึ่ง คุณซิเบอร์ลีกทุกท่านนะครับ ผม Zion INDY วันนี้ก็มาอยู่ในคลิปไกด์อ่าอะไรนะ low budget ลง Uber Boss นั่นเอง ลีกนี้ก็ล่าช้าไปสักนิดหนึ่งขออภัยอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการไล่ดึงของกันเลย ก็ถ้าของหลักๆก็จะอยู่ประมาณหนึ่ง ดี วาย แต่ถ้านับรวมมาหิน skill ของใช้อื่นๆ ทั้งหมดก็จะอยู่ในเกณฑ์ไม่เกินสอง ดี วาย หรอกของทั่วไปนั่นแหละ แต่ถ้าคนเล่นเล่นมาตั้งแต่ต้นลีกแล้วก็จะมีของพวกนี้ค่อนข้างเป็นขยะนั่นเอง น่าจะลกๆคลังกันอยู่แล้วนั่นเองแต่แต่มันต้องเอามานับรวมเป็นไอให้เห็นทั้งหมดไงว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดมีอะไรบ้างนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
We will fight side by side. Energize the spheres. Be gone! Energize the spheres.
อธิบายกันในนี้ก่อนเลยแล้วกัน เพราะ <coughs> เดี๋ยวหมาจะกัดเอานั่นเอง อ่ะอันนี้ไปดึงมานึกว่าจะได้ลงเยอะ ดึงมาสี่อัน ก็ผ่านฉลุยก็ถือว่าโอเคสำหรับวิวนี้ อ่าเดี๋ยวหมาจะกัดเราต้องกันหมาไว้ก่อนนั่นเองของก็จะไม่ตรงกับที่ดึงตอนแรกนิดนึงตรงที่ผมไม่ถนัด ชีชาร์จผมก็เลยใช้เพมแดช หินก็ตามอย่างที่ดึงส่วนอันนี้มันมีแค่กายภาพติดมาสามเองผมก็คิดว่าไม่น่าจะ <coughs> เป็นอะไรนั่นเอง ราคามันก็เท่าเดิมของมันนั่นแหละ ส่วนหินอื่นๆก็ เรียงไว้ไหนก็ได้ขอแค่มันเชื่อมกันตามที่เราจะใช้งานมันนั่นแหละ อย่างเช่นไซโคนเชื่อมกับ คำสาปเพราะเนี่ยปุ่มมันเยอะผมก็เลยเอาไปใส่ใน ปั่นไซโคนแล้วก็มันจะไล่ เส้นวายเนื้อหนังเนี่ยกับ ลิงก์กับแคสเวนชแนลลิ่งเนี่ย กับให้มันสาบเทมโปโลนั่นเอง แล้วก็ออร่าหิงสาเอามาเป็นออร่าชั่วคราวอย่างเงี้ย มันเปิดได้เพิ่มนั่นเองแต่ก็เชื่อมกับหินที่ดึงจากลิลลี่นั่นแหละเอามาใช้ก่อนก็ได้บอสมัน อ่าไม่ได้เก่งอะไรมากมายนั่นเองอ่ะแหวนก็ หากันธาตุหาส่วนที่เราขาดตามที่ผมแนะนำนั่นแหละสร้อยก็ตามที่ดึงนั่นแหละ เสื้ออะไรก็ตามที่ดึงนั่นแหละหินจะมี บางอย่างผมมีในคลังอยู่แล้วไงไอ้พวกเวลยี่สิบคุณภาพยี่สิบราคาก็ไม่น่าจะเหลื่อมล้ำกันมากหรอก ไอ้คลิปเนี้ยเอ้ยเดี๋ยว ไอ้พวก จี เวล เนี่ยมันจะมี เม็ดละ C สอง C ใช่ไหมแต่ทีนี้ไอ้ราคา C สอง C อ่ะมันไม่ค่อยตอบกันดึงพวก ห้า C สิบ C อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเอามายกตัวอย่าง พยายามดึงพวก ห้า C สิบ C อ่ะเขาถึงจะเริ่มตอบกันพวก C เดียวมันไม่ตอบกัน ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้แหละ รูมันว่างไงก็เลยเอามายัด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 ไว้ ในผังก็จะเป็นประมาณนี้อ่าปรับให้มันเลือดเลือดคืออันนี้ในงบต่ำใช่ไหมเราก็ดันดันเลือดขึ้นหน่อยเพราะว่า เราเนี่ย ผมยกตัวอย่างเอาแบบ คัตเตอร์ จี เวล อาร่า ห้า C สิบ C ใช่ไหมเวลเจ็ดแปด เอามด ก็อย่างที่ดึงให้ดูนั่นแหละอ่าตอนนี้จะเป็น เกาะหมื่นห้าเพราะว่าผมเอา แปลงมานา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นค่าเกาะนั่นเองแล้วก็ เล่นเป็นซับเพชรร้อยก็คือโดนเวททุกอย่างเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานั่นเองเข้าใจง่ายๆกันธาตุมันล้น กันคีออสไม่มีก็เพราะว่าเอามายกตัวอย่างนั่นเองแต่ ปกติแล้วเล่นกันก็ต้องทำกันธาตุให้มันเต็ม เจ็ดห้าเจ็ดห้า รวมถึง Chaos อยู่ดีใช่ไหม อันนี้คือเอามายกตัวอย่างให้ว่า ไอ้แค่ Uber เนี่ย มันไม่ได้เก่งอะไรมากมายขนาดนั้นแค่เราหลบเป็นอะไรเป็นมันก็สบายแล้ว damage ก็ไม่จำเป็นต้องมีมากเห็นไหมมีมาแค่นี้เอง damage นะ ในผังก็มีอยู่แค่นี้ในของก็มีอยู่แค่นี้ เล่น minion แหวนมันจะมีแหวนโบลิงมีพวก mod ความเสียหาย minion อีกข้างละสี่สิบห้าสิบมีความเร็วเคลื่อนที่ของ minion อีก มีความเสียหาย minion มี ความเร็วการโจมตี minion เข้ามาอีกในแหวนโบลิง อุ้ยถ้าอันนี้คือมายกตัวอย่างให้กับ คนที่คิด ชอบชอบแบบว่า ยังไงอะ จะเรียกจะเรียกว่าดูถูกตัวเองมันจะดูแรงไปไหม ไอแบบว่าชอบชอบมองตัวเองว่าทำไม่ได้ทำไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากให้ ลองเปลี่ยนความคิดนิดหนึ่งผมเชื่อว่าถ้าพยายามเล่นให้มันเก่งๆความเก่งมันอยู่แค่เอื้อมมือเอง อ่าเนี่ยอันนี้คือเอามายกตัวอย่างถ้าเล่นกันจริงๆก็เป็นเวล หินพวกเวลยี่สิบคุณภาพยี่สิบทั้งหมดทั้งตัวนั่นแหละใช่ไหม หมวกก็ต้องมีเอ็นชง enchant อะไรอย่างเงี้ย มีดก็ต้องไป craft crucible อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือผมพยายามทำตัวให้มันลำบากที่สุดใช่ไหม เพื่อที่เอามายกตัวอย่างให้กับ คนที่เขาทำของอะไรไม่เป็นหัดเล่นนั่นแหละ <coughs> ให้ได้มีกำลังใจที่จะแบบว่า พยายามพัฒนาฝีมือตัวเองนั่นแหละ ส่วนคนเล่นเป็นแล้ว <coughs> เขาเปิดผังมาเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องให้ผมอธิบายอะไรเลยเขาเปิดผังมาเขาก็ดูออกแล้วว่าจะไปดัน damage จากที่ไหน ดันป้องกันจากที่ไหนอ่ะแต่อันนี้เราจะมาไกด์ให้กับคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งนั่นเอง ตรงนี้ผมขึ้นเอามาสาบ ปกติแล้ว monster จะสาบได้โดนสาบได้แค่หนึ่งสาบใช่ไหมแต่ถ้าอัพเม็ดนี้ <coughs> monster monster จะโดนสาบ Temporal Chain ได้จะโดนสาบ สิ้นหวัง Despair เนี่ยได้เช่นกันนั่นเองสองสาบในเวลาเดียวกัน ส่วนวงนี้เข้ามาเอาการสำรอง mana นั่นเอง ส่วนเม็ดนี้ Edit Battery จ่ายโล่พลังงานก่อน mana เมื่อจ่ายค่าใช้งาน mana ของ skill ก็เอาโล่ไปใช้แทน mana ก่อนนั่นแหละ <coughs> ส่วนเม็ดนี้เข้ามาเอา suppress นั่นแหละให้มันเต็มร้อยมันจะได้โดนเวทเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาส่วนอันนี้ก็แค่เข้ามาเอาเลือดกับโล่พลังงาน ส่วนอันนี้ก็ Red Charge นะ ก็รับความเสียหายต่อเนื่องลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคุณเริ่มได้รับความเสียหายต่อเนื่องในในเวลาหนึ่งวิที่ผ่านมา ก็เพิ่มระยะเวลาเจ็บป่วยนี่ช่างมัน ปกติแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปขึ้นออร่ากันธาตุอยู่ดีนั่นเอง นี่คือพยายามเอางบต่ำๆมา อ่ะอันนี้ก็เอาเป็นเพิ่มผลของคำสาปนั่นแหละ ส่วนในนี้ก็เลือดโล่อันนี้ก็เข้ามาเอารูใส่จีเวลไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนนะตรงนี้ก็เข้ามาเอาเลือดรูใส่จีเวล ตรงนี้ก็เอา ระยะเวลา minion ความเสียหาย minion นั่นแหละอ่ะตรงนี้อาจจะงง อ่ามันเป็น time rate ราคาตามที่ดึงให้ดูเลย แต่ว่าดู mod มันดีๆของผมเอาความแม่นยำของ minion แล้วก็ความเร็วการโจมตีและไล่ ตรงนี้ก็เข้ามาเอา regen เฉยๆ ตรงนี้คือถ้าชื่อดูชื่อมันนะอาวาริอูดอ่ะมันจะได้เม็ดนี้มาก็คือแปลง mana แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นค่าเกราะนั่นเอง ตรงนี้ก็เข้ามาเอาเลือดเอา regen ตรงนี้ก็ เข้ามาเอาไอ้ความเร็วการไล่กับ ไอ้ความเร็วของ minion นั่นแหละ <coughs> แล้วก็แม่นยำตรงนี้ก็เอาเลือดตรงนี้เอาเพิ่มผลออร่าแล้วก็ประสิทธิภาพการสำรอง mana ตรงนี้ก็เข้ามาเอาความเสียหายแล้วก็ ไม่ได้หวังเลือด minion แต่ว่าในผังมันมีให้ใช้แค่นี้ก็เลยลงมาเอาตรงนี้นั่นเองตรงนี้ก็เข้ามาเอาผ่านรูจะลงไปเอาเลือดนั่นแหละ วิวนี้ก็เป็นของชาวไต้หวันเขาทำไกด์ไว้นั่นแหละก็ไปเจอมาก็เลยเอามาแปลไทยเฉยๆนี่แหละ เอามาเป็นวิทยาทานให้กับ สาวกมีดแมงมุมเขาแต่เดี๋ยวก็จะมีภาคต่อให้นั่นแหละว่าขั้นต่อไปอัปเกรดอะไรขึ้นแบบไหนยังไงอ่ะต้องหา mod อะไรที่ไหนมาเสริมความเก่งให้กับบิวนั่นเองอ่ะและต้องขอดักนิดนึงเพราะ ช่วงนี้มี ไอเด็กเวนกอดราม่าเข้ามาก่อกวนในคอมเมนต์ก็ เอาเป็นสรุปก็คือพยายามเข้ามาก่อกวนเพื่อที่จะเอา ไอคลิป พวกอ่า คลิปที่บิวที่จะขายมาแปะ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 ในคอมเมนต์ <coughs> นั่นแหละ มันมีแค่นั้นแหละ อ่ะแล้วทีนี้ล่าสุดก็ หนักข้อขึ้นไปอีกอ่ามาเคม อ่าหาว่าผมไปก็ก๊อปบิวลอกบิวเข้ามา อ่าซะงั้น <laughs> หาว่าไปลอกสูตรบันบาร่าหาว่าไปลอกไอ้ บิวเข้ามาผมนี่แบบว่าฮะคิดได้ไง คือ ของผมเนี่ยทำคลิปไกด์อธิบายการใช้งาน Jewel บันบาร่าเนี่ยตั้งแต่ สามจุดหนึ่งเจ็ด <laughs> ผมเป็นคนทำไกด์ลง Uber Boss ตั้งแต่ สามจุดหนึ่งแปด <laughs> มันก็ตีเนียนมาแบบว่าอ่าทำเป็นสอนทำเป็นอะไรทั้งๆที่ตัวเองแบบว่า คือมันเอาจริงๆนะต่างต่างจากผมแบบลิบลับมากแต่ไม่รู้ว่ามันเอาอะไรคิดนั่นเอง ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะระหว่าง คนที่แบบว่า พาคนอื่นไปถึงปลายทางพา ตั้งกี่สิบกี่ร้อยคนไปถึงปลายทางไปถึงจุดสูงๆที่หลายๆคนไม่เคยไปแต่ได้อ่า ให้ผมได้นำทางไปเนี่ยไปจนไม่รู้ ไหนต่อไหนแล้ว แต่ถูกกลับ <laughs> แต่กลับถูกเอาไปเปรียบเทียบกับไอ้คนที่แบบว่าเล่นมาห้าลีกสิบลีกลงเป็นแค่ Uber ไซรัสแค่นั้นเองมันคือผมกดเข้าเฟซทีไรก็เห็นแต่ลงไซรัสลงไซรัสอยู่อย่างนั้นปกติไม่ได้สนใจอะไรนะ เออแต่ช่วงนี้ต้อง บอกดักไว้เลยว่าแบบ หมดคำจะพูดเหมือนกัน <laughs> คือคนที่แบบว่าก็ดูจากฝีมือเอาแล้วกันว่าอ่ะ ทำทั้งไกด์ทำทั้งลงให้ดูทำทั้งอ่ะ โอ้ยสารพัด ไม่ใช่ว่าเก่งแค่คนเดียวพาคนอื่นเก่งเยอะแยะแต่เอาไปเทียบกับคนที่แบบยังตอกต่อยตอกต่อยอ่าเพิ่งจะลงเป็นแค่ไซรัสผมนี่แบบว่า ไม่รู้จะด่ายังไงไม่รู้จะพูดยังไงทำไมถึงกล้าเอาไปเปรียบเทียบ คือมัน แตกต่างอย่างสิ้นเชิงมากเลยไอ้ ล่าสุดนี้ขำหนักมากขำแรงมากคือบอกว่าผมไปลอกบิวเข้ามา อ่ะแล้วก็ต้องดักไว้ก่อนว่าผมยินดีรับฟังทุกคำติชม อ่า สำหรับทุกคน อ่า ผมให้ความสำคัญอ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าถ้าจะดูถูกหรือด่าเนี่ยขอเป็นคนที่อยู่สูงกว่าผมอ่ะจะไม่ว่าอะไรเลย ไม่ใช่แบบว่ายังไม่ได้เศษเสี้ยวแล้วมาด่ามาดูถูกเลยเนี่ยมัน มันควรใช้สมองคิดนิดนึง เอาเป็นว่าปล่อยมันผ่านไปแล้วกัน ผมอยากเอาเวลามาทำประโยชน์อย่างอื่นมากกว่า เพราะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันต่อไปอีกอ่ามีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าทำเช่น อ่าบิวอื่นๆที่น่าเล่นรวมถึงอ่า challenge สี่สิบทับสี่สิบ อ่าการไกด์อ่า แอดลาสอีกเหลือเรื่องแอดลาสให้กับอ่าคนใหม่ๆเขาอีกนะยังไม่ได้ทำเลยลีกนี้ช้ามากเนี่ยเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ อ่ะเดี๋ยวผมจะพยายาม มาเร่งทำไอ้ สิ่งที่มีประโยชน์ดีกว่า <laughs> อ่ะท้ายนี้ก็ใครงงสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามไว้ ละกันครับหรือก็หรือไม่ก็ทักเข้ามาถามคนในดิสเลยก็ได้ผมไม่อยู่ก็มีคนอื่นๆคอยตอบให้นั่นแหละ ท้ายนี้ก็สวัสดีครับ คลิปจบแล้วหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ